สวัสดีครับวันคริสต์มาส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะพาเที่ยวไร่ตะวันกันตังนะครับดอกไม้กำลังบาน สวยเลยนะครับ ปีนี้จะ ช่วงคริสต์มาสไปหาปีใหม่เนี่ย ดอกไม้กำลัง บานสะพรั่งนะครับ เดี๋ยวผมพา เดินชมนะครับ นี่คือดอกไม้ทุ่งดอกคอสมอสนะครับ เป็นไงครับกำลังสวยเลยครับ นี้จะเป็นทางแปลงแรกนะครับที่ที่อยู่ข้างหน้าป้ายมีป้าย ไร่ตะวันกันตังแล้วก็ป้าย ที่เป็นฟางนะครับใช้ฟางทำคำว่าเลิฟนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มาเซลฟี่มาพักผ่อนนะครับ ทางไร่ก็มีแปลงดอกคอสมอสทานตะวันดาวกระจายนะครับ ก็มีดาวเรืองก็มี อยู่ หนึ่งแปลงแล้วก็จะมีเนี่ยครับดอกอันนี้ดอกทองอุไรกำลังบานรับกับดอกคอสมอสพอดีเหมือนกันนะครับ ทาง ไร่ตะวันกันตังก็จะมี อะไรบ้างนะครับมีจุดให้เซลฟี่อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นนี่ไงครับ สำหรับเหมาะ กับคนที่ชอบรักรถแต่งนะครับรถ modify นี่เป็นรถที่เรา ประดิษฐ์เองนะครับ ใช้เครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังในตัว นี่เป็นรถสไตล์โกคาร์ท นี่เป็นรถจิ๊บนะครับที่เรา ทำขึ้นมา นี่เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นรูปหัวใจ มองเห็นป้ายไร่ตะวันกันตังแล้วก็ love นะครับ <laughs> เห็นคำว่า love นะครับแล้วก็นี่จะเป็นรถ buggy อีกคันหนึ่งครับทั้งหมดเราทำไว้สามคันนะครับ นะครับใครสนใจทดลองเข้ามาลอง นั่งลองขับได้นะครับสามารถขับได้ครับ ถ้าเจอเจ้าของไร่ก็อาจจะ ทดลองขับได้นะครับ อ่านี่ดอกไม้ ถ้าใครเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็เข้ามาขับรถเข้ามาข้างในจะมีลานจอดรถอยู่ซ้ายมือนะครับ เลย ทุ่งทานตะวันไปจะเป็นลานจอดรถนะครับข้างหลังทุ่งทานตะวันนี่ทุ่งทานตะวันนะครับ เดี๋ยวผมพา เดินชม นะครับ นี่เป็นแปลงทุ่งทานตะวันนะครับ ก็บานได้เต็มที่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็อาจจะมีเริ่มคอตกบ้างนะครับ แดด แดดร้อนๆ ทุ่งทานตะวันอาจจะเดินมาถ่ายรูปข้างหน้านะครับถึงจะได้สวย ถ้าไปถ่ายข้างหลังมันจะหันหันหลังให้เรานะครับ นี่คือทุ่งทานตะวัน นี่ก็ดอก ใหญ่แล้วนะครับแล้ว เริ่ม คอตกแล้วครับเนี่ยดอกใหญ่ เริ่มคอตกแล้วครับ ดูครับดอกนี้ นะครับเดี๋ยวยังไงผมพาเดินชม ทางลงแปลงทุ่งคอสมอสอีกทีนะครับที่อยู่ฝั่งนู้น สวยรับประกันว่าสวยมากปีนี้ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับนี่คือแปลงดอกคอสมอสนะครับเราจะมีทางเดินลงแปลงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็น ทางด้านหน้านะครับเราจะมี ทางเดินข้างๆนะครับแล้วก็เดิน แล้วเราทำทางเดินสามารถเดินได้ครับเดินเข้าไปในแปลงนะครับ เดินมีทางเดินเข้าไปในแปลงนะครับแล้วก็จะเห็น เหมือนกับอยู่ท่ามกลาง ดอกไม้เลยนะครับเราสามารถถ่ายรูป ได้นะครับสามร้อย หกสิบองศาเลยครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เพิ่งเดินเข้ามานะครับนี่ยังไม่ถึงตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปตรงตรงกลางเพื่อสัมผัส กับดอกไม้อีกทีช่วงนี้กำลังกลิ่นหอมครับบานสะพรั่ง ดอกคอสมอสตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ก็พอบานเยอะๆแล้วก็ กลิ่นหอมนะครับ สามารถ น่าจะเอาไปสกัดเป็นน้ำหอมได้นะ <laughs> ยังไม่มีใครทำนะครับ อ่านี่ไงครับเข้ามา มีทางเดินเข้ามาครับ มีตรงหน้าป้าย แล้วก็เราทำทางเดินให้เข้ามาได้นะครับ นี่เป็นหอกังหันลมนะครับชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาครับ แล้วก็มีบันไดสวรรค์อยู่ข้างๆเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยถ่ายมุมบนนะครับ นี่ผมเข้ามากลางแปลง นะครับ ดูนะครับ โซนนู้นจะเป็นร้านกาแฟครับ นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับดอกไม้กำลังสวยนะครับ ใครพลาดช่วงนี้ก็ ถ้ามาช้ากว่านี้ก็อาจจะ อาจจะมีดอกที่โรยลงไปแล้วนะครับอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ นี่เราเดินมาตรงนี้ได้นะครับ ถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับ ถ่ายกับป้ายฟางนะครับป้ายฟาง เลิฟเลิฟไร่ตะวันกันตัง เป็นไงครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ดอกไม้กำลังบานเต็มที่ครับ อ่าผมจะแพนกล้องให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่าขอย้อนกลับไปทางนู้นนะครับมีทางเดินไปต่อนะครับ ทางหอคอย กังหันลมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมพาไปชมวิวข้างบนอีกทีนึงครับ ใครที่เดินเข้ามาไม่ต้องไม่ต้องแหวกเข้าไปต้นไม้นะครับต้นดอกไม้มันจะถี่มากแล้วก็จะเหยียบต้นดอกไม้นะครับเรามี เรามีทางเดินให้อยู่แล้ว เหมือนกับอยู่กลาง ทุ่งดอกไม้เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับทางเข้ามาเนี่ยดอกไม้ ดอกไม้ชิด ชิดตัวเราได้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับดอกไม้สูงมากครับ สูงมากเกือบท่วมหัวเลย อ่าเดี๋ยวผมแพนกล้องหน้าให้ดูครับเทียบกับ เทียบกับ ตัวคนนะครับ อ่าดูได้ครับนี่ไงครับดอกไม้เทียบกับตัวคนนะครับ เป็นไงครับ โอ้นะครับสูงถึงไหล่เลยนะครับเนี่ยบางต้น เห็นไหมครับ เราถ่ายรูปได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ โอเคนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับนี่ ป้ายไร่ตะวันกันตังนะครับ อ่านี่เป็นทางเดิน สามารถเดินทาง ดูแปลงดอกไม้ ดอกไม้ปีนี้จะจะหนานะครับดอกฟูเลยครับ ในแจกันเรายังไม่ฟูขนาดนี้นะครับ <laughs> นี่แปลงดอกไม้จริงๆนะครับ ดอกไม้จริงๆไม่ได้ใช่ดอกไม้ปลอมนะครับ ฟูยิ่งกว่าอยู่ในแจกันอีกนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ ป้ายไล่ เดี๋ยวผมพาไปดูวิวข้างบนอีกทีนะครับโซนบันไดสวรรค์นะครับ สังเกตเห็นไหมครับลมกำลังเย็นสบายเลยนะครับอากาศกำลังดีนะครับใครมาช่วงนี้น่าจะ ช่วงไปหาปีใหม่เนี่ยนะครับ น่าจะอากาศเริ่มหนาว ลงแล้วนะครับอุณหภูมิลดลง เป็นไงครับนี่อยู่ บนฐานบันไดสวรรค์นะครับเนี่ย สวยไหมครับ ดอกไม้เต็มพื้นที่ครับ นู้นฝั่งนู้นเป็นแปลงที่สองนะครับมีดาวกระจายด้วยเดี๋ยวผมยังไงพาเดินดูอีกทีหนึ่ง ก็มีแปลงคอสมอสอยู่ฝั่งนู้นแล้วเป็นโซนร้านกาแฟ น้ำตกนะครับ อ่านี่เป็นทางขึ้น บันไดสวรรค์ครับ โอ้โหสูง <laughs> ดูนะครับใครจะถ่ายรูปมองขึ้นไปเห็น หอน้ำประปานะครับ ถังน้ำประปา อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูมุมสูงกันครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นมุมอยู่บนบันไดสวรรค์นะครับ ดูนะครับแผนกล้องให้ดูทุ่งดอกไม้นะครับ เราจะมีทางเดินเข้าไปนะครับที่จะมองเห็น เดินเข้าเป็นโซนนะครับ ดอกไม้กำลังสวยครับ มาช่วงนี้ไม่ผิดหวังครับ เหมาะสำหรับคนมานั่งชิลๆกับบรรยากาศนะครับ ชมดอกไม้จิบกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆเชิญได้ครับมีอาหาร บริการด้วย พิซซ่าเราก็มีครับ ถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับ ไม่ดื่มไม่ทานไม่ว่ากันนะครับก็สามารถเข้ามาชม ได้ครับ ลืมบอกไปครับมีค่าใช้จ่ายบัตรผ่านประตูสามสิบบาทนะครับ หางบัตรใช้เป็นส่วนลดสิบบาทนะครับเครื่องดื่มอาหาร ได้ทุกร้านนะครับ โอเคครับผม จุดนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่บนหอคอยกังหันลมนะครับ สามารถถ่ายรูปลงไปที่บันไดสวรรค์ได้นะครับ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถ่ายรูปได้สวยมากนะครับถ้าใครสนใจ ลองมา ดูนะครับ สามารถเห็นกรอบประตูแล้วก็มีทุ่งดอกไม้อยู่ข้างล่างนะครับ นี่คนถ่ายจะอยู่บน หอคอยนะครับ จุดชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นะครับ ผมแพนกล้องให้ดูโดยรอบนะครับ โซนร้านกาแฟ นะครับ เป็นสะพานแขวนเดินไปทางร้านกาแฟนะครับมีร่มหลากสี ไปถ่ายรูปด้วย ส่วนโซนนู้นก็จะเป็น อุโมงค์ถั่วพูยักษ์นะครับ สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้แต่ไม่อนุญาตให้เด็ดถั่วพูนะครับ แล้วก็จะมีโซนชิงช้าอยู่ข้างหน้าแล้วก็มี ที่นั่งให้ชมวิวพักผ่อนใต้ร่มไม้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมพาดูมุมสูงอีก นะครับมีมุมสูงกว่านี้อีกนะครับโดยใช้โดรนบินดูนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม พาดูมุมสูงอีกทีหนึ่งนะครับ